เอาก่อนที่สิไปเบิ่งวิดีโอก็ฝากกดติดตามตูด แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆให้นำเด้อครับผมเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเอาพร้อมแล้วไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับผม เอาสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าในพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนออีกคือเก่าล่ะอันนั้นก็คือเมนู ผัดหอยแมงภู่ใส่โหระพาเนาะพี่น้องเอามาเบิ่งเครื่องปรุงเลยพี่น้องบ่ได้ บ่หลายใหญ่ห่างเฮา อันนี้ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องหอยแมงภู่ แล้วก็มีโหระพาเนาะพี่น้อง แล้วก็มีพริกแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีน้ำตาลมีผงชูรสมีซอสหอยซอสปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะเอาพร้อมแล้วไปเฮ็ดเลยพี่น้องไปเฮ็ดกันเลยเฮาเอา ก่อนอื่นเฮามาทุบกระเทียมก่อนพี่น้อง ก่อนเฮาสิตำนี่เฮาต้องทุบก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เคล็ดลับเนาะพี่น้องเนาะ
Okay. Yeah.
ถ้าเฮาบ่ทุบก่อนเดี๋ยวเวลาเฮาไปตำเดี๋ยวมันกระเทียมสิฟงออกจากโคกนะพี่น้องเฮาต้องทุบก่อน ทุบแล้วเฮาก็แกะกาบแข็งๆออกแล้วก็ตำเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาผัด พริกกับกระเทียมให้หอมแล้วเนาะครับเฮาก็เอาหอยแมงภู่ลงไปผัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ พอเฮาผัดหอยสุกแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็เอา เครื่องปรุงที่เฮาเตรียมไว้ลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮายังมีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆที่อยากสินำเสนออีกหลายเลยพี่น้องเพียงแค่พี่น้อง กดปุ่มวงกลมติดตามไว้ตอนท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะพี่น้อง หรือสิกดที่คำว่าติดตามตัวหนังสือแดงๆนั่นก็กดได้คือกันเด้อครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็ใส่โหระพาลงไปเลยพี่น้องบาดนี้ เป็นจั่งใดพี่น้องหน้าตา เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆเลย เฮายังมีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆที่อยากสินำเสนออีกหลายเลยพี่น้องเพียงแค่พี่น้อง กดปุ่มวงกลมติดตามไว้ตอนท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
Okay. Yeah.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการเข้ามารับชมรับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้บ่ขาดถุงสุขภาพแข็งแรงเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อหากใครเข้ามาเบิ่งแล้วที่ยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามให้เด้อเพื่อได้เป็นกำลังใจที่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็
ของบ้านเท่านั้น